เจียวกระเทียมใส่นี่เลยพี่น้องนะ สบายดีสมองสบอนเด้อพี่น้อง สบายดีสมองสบอน นี่ต้องหาไปเป็นช่องบ่าวไก่ เมนูให้เด็กน้อยหน่อยเป็นใส่น้ำซุปให้เด็กน้อย ว่าให้มันหอมไก่เนาะเนื้อไก่ แล้วก็สิต้ม เตรียมน้ำซุป เฮ็ดข้าวต้มหมดนี้พี่น้อง ง่ายๆเด็กน้อยก็มัก แล้วก็ปรุงพี่น้องปรุงใส่แป้งนัวน้ำตาลเนาะ ตามใจมักเนาะ น้ำปลาแล้วก็เอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดเนาะเทลงไป
อย่าง
คือมีแต่ผู้ชายเอามานี่
บ่ไก่เห็น
ใช่
เห็ดสูงบ่เปื้อน
ใช่
เห็ดทงบ่เปื้อน
เฮ็ดหยัง
ต้มเขาก็ว่าทงไม่เมียนก่อนเลยจะมา
สิต้มมาใส่น่ะคือเอามา
นี่นะ ป้าเด็กป้าเด็กป้าเด็กป้าป้า
โอ้ย
ที่ลงไปหยัง
เดี๋ยวหมูก็มันใส่ถึกยังนี่
ส่งไม่เมียน ไม่มาติ๊กกับป้า ไปจิ้มหาย บ่ได้มา เก็บติเมื่อ อย่าง
สบายดีก่อนเร็ว
ใช่ คนหาปลา ลุง
เออ
รถแต่ง รถแต่ง รถแต่งงาน
มาอ้วนนี่ยังติดแก้มนะ ยังติดแก้มนะ นี่ดิ
เก็บมานี่
อ๋อ <laughs> ดัดตีเลยพี่น้องเอ้ยอ้วนเห็นตะปุย เออไงออกให้
ยาวใหญ่
ใช้กับหัวใจ เออ
เปิดนี่
น้องๆฮะก็มาเสมอพี่น้องเอ้ย
มาทุกคน
ขอบใจทางผู้ใหญ่เนาะเสมอเสมอกันทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางอเมริกาไปแหละ
ขาตัวท้าย
ทางสมาคมเพิ่น
มันจะขาตัวท้ายแล้ว มันจะเอาคอมันเสียบเนี่ยไม่พี่
ง่ายๆพี่น้องข้าวต้มมันนี่ แซ่บอยู่แม่
สบายดีพี่น้องแซ่บอยู่
เจ้าไม่ใช่เหรอ
แซ่บคือเก่า
เอาหมอไปสบายดีแฟนแฟนเนาะ เอาหมอ
หาหมอเขาช่วย
เออ สุมเจ้าเห็ดเด้อมื้อนี้ เฮาสิไป สิไปหาทำบุญก่อน
ไปนะไป
หาทำบุญก่อน ถ้วยบวงนี่แม่
ก็เป็นไง
ให้บ่
โอ้ยทำได้ พี่แล่นไปเบิ้งแล้วพักกันแล่นเข้าไปอีก
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไก่กับบุรีรอนะพี่น้องเนาะ พอไก่มี ทางสิไปพี่น้องไก่สิไป
แต่ต้นใหญ่กว่าเนาะ
เฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง ไปวัด
ต้นแห้ง
ไปวัดอยู่พุ่นเลยพี่น้องทางทางดำพุ่นล่ะ
มาสียายบอกมาก่อน ฉันหยอก หมอมาก่อน อ๋อป้าเป็นผู้ชาย ไปโลดไปนั่งค่ะ คือไทยน้ำ ปานนี้ใช้ที่เอาไม่ถูก ผู้นี่ผู้นี่ ผู้เอาไม่ถูกพวง โอ้ย เอาสาวอยากเอาไม่ถูกบ่มัน เข้าต้องเข้าไปได้ไปก่อนไปก่อนไปนั่งไปไปไปนั่งก่อนเขาให้อยู่ดอกมันมีอยู่ดอก ออกไปก่อนนะมึงก็ไปนั่งไปผู้เชียว ไม่ ไว้ก็ขึ้นจับมาจับ ไปก่อนโลด ผู้เสิร์ฟ คนเสิร์ฟ เออกูไปนั่งก่อนแล้วเสิร์ฟ ฟังสู้โบที่เสิร์ฟให้เสิร์ฟให้เสิร์ฟแล้วไปกินตามหลัง ออกไปเสิร์ฟไปกินตามหลังเด้อ กูนั่งนี่แล้วกู ไปเสิร์ฟไปกินตามหลังเด้อ เอาไปกินก่อนเอาไปกินกินก่อน กินก่อน กินก่อนจะอิ่ม จักมิกน้ำปากเนี่ย เอาบวง เอาใส่นะบอกมัน
เอาแม่พี่ยับไปหนึ่ง
วิวกุด
เอายับไปไหน
เอาเนี่ยไปไหนเฮ้ยเนี่ยไปไหน เอาตัวนี้ได้เอ็ม พี่กูดเขาอ่ะลมพี่กูด เอ็มพี่ตัวนี้
เอาไว้ลมเอ็ม
เอ็มนี่เอ็มเอ็มพี่ เอ็มนี่เอ็ม มีสิบคนเนี่ยมีสิบคนมันไม่แต่เขาอ่ะ ข้างหลังนั่นน่ะเขาเลย
มันมีสิบคน
เอา
เอ็ดคน
อันนี้เอานี่ เล่มา
ใช่ไหมจ้วง
ใส่สองไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ดังที่ว่าตัวนี้ได้กู สิบสองสิบสามลงเงินวะ นี่เด้อเฮาเด้อ สวยเฮาเด้อ กูเอาตัวนี้เด้อกูนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสาม หกเจ็ดแปดหกสิบหกแปด มึงเคยกูนี่ สอง สาม โอ้
ที่ว่านักเรียนสิบ่มาแล้วพี่น้อง
นั่นอันนั้นใหม่
มาเรื่อยๆ
ไม่เหลือสอง
มาบ่ทันกัน
สองไม่ได้กูเลย อย่าแล้วกู
มื้อหน้าอยากกินหยังมื้อหน้านะ
เอ็มใส่ตัวไหนใส่
มองหำ
มาม่า
กินมาม่าอีกแล้ว ไม่อยากกินมาม่าดูแท้ว่าน้องเอ็ม
มันคือ ของเอ็ม
มันบ่ยากได้คันมาม่านะสองสี่หก
มาม่านะมันเห็ดบ่ยาก
ไปนั่งทาโร่สิเด้อ
สอง อ่ะ อ่ะเสิร์ฟ
จักจักสวยเลย
ของเราเอง
จ้ะ เสิร์ฟเลย
ของเราเองของเราเอง
เสิร์ฟกันเอง
เสือเอาเองใครหมักถั่วได้มาเอาเลย
ไม่ใช่
จับเอาเลย
ว่า
มาไว้มา
มันจะ
ได้ก็ได้เอาโลด
ลูกชิ้นลาย
นี่มาพี่นี่ ใช่เลย
เอา
แป้งเลยแป้ง
เรือขาดเรือ
นี่
โอม
ไป มากูไก่กับวิ่งตอนนั้นอ่ะ
หมูเมานี่
กูน่ะกูไก่กับอ้าว
ทำทะเลโรงเรียนใช่ไหม
ดูมันไก่กับวิ่ง
ไก่สีได้ไปแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าอันนั้นแมวถ่าย
กูน่ะไก่ไก่กู
ไก่ที่ไปทำบุญเนาะกับไก่เติบอยู่
กูไล่กับโซ่หมี
ผู้หญิงโบราณพี่น้องวันนี้ น้องซื้อยังนะ
มี
ซื้อมี่เออเขาเฮียงไหนน้องมี่ เออ
มันตกลงมา มันหอด อ้าวหากระโปรงออกมาใหม่
<laughs> ลวกปากบ่
ๆมันลวกมือแล้ว เอาวางไว้
มันแค่เงียบใส่ก็พอแล้ว
ได้ยังลูก
ผู้ใดบ่พอมาตื่มเอาเด้อเดี๋ยวอ้ายสิไปเด้อ ตื่มเอาน้ำ แม่เตียง เดี๋ยวอ้ายสิไปแล้วไปทำบุญปันใหม่บ่ ฮะ เอ้าเป็นหยังทำบุญบ่อยากไปนำ ให้ไปวัดก่อน
มันยังฮ้อนเป่ากิน
ค่อยๆกินเด้อมันฮ้อนเด้อ ให้อันขี้ดื้อกับเป๊เป่าซอยก็ได้ เป๊เอาไหมเอาไหม
มุม
เอาไหม
ค่ะ
บ่ใครยังน้องเอาไหม เฮ็ดยังมาหูโอ้ยอ้วนเอ้ย
ไข่พันนะคะ ไก่เห็นนะโยมมัน
ไม่ว่าต่อ ไม่หาต่อ ยับไปแน่อ่ะ
เปียว
ส่วนมึงมีแต่ดูน
น้องมาใหม่อ้ายก็บ่เคยเห็นมันบ่นี่
แปลก
มาไสเนี่ย
กูมาจากบ้าน
เออ
คือว่ามันมาเลยได้เถื่อหนึ่ง
มาแล้ว
มาแล้ว
มาเถื่อหนึ่ง
เออ
สองหนึ่ง
เด้ออันผู้ใดบ่พอไปตักตื่นมาเด้อ
สามเถื่อแหละ
อืมขอบใจหลายๆเนาะอ้ายก็บ่จื้อเนาะ
มื้ออื่นนี่สิกินหยังน้องๆ
ทะ พม่าบ่นี่ทางนี้เด้เสียงผู้หญิงเด้กินหยัง
มาม่า
กินข้าวผัด
กะเพรา
ข้าวผัดนั่น ข้าวยังบ่ทันได้สีเดียวอดใจรอกินแน่นอนข้าวผัดนะ
ต้องต้องเอาไปสีเขาก่อนเพราะว่ามันมีข้าวเจ้าต้องใส่ข้าวเจ้ากัน
ข้าวผัดต้องใส่ข้าวเจ้า
<laughs> แซ่บว่ะ
มาม่าไม่ใช่
มาม่ามันแซ่บมันแค่นโอ้โฟวิน
มันเล่น
<laughs> แค่นเคยกินแล้วแค่นกินนะ <laughs> หากินกินเปล่า
มาม่า
อืม
แค่มันมีน้ำนี่ลูก
กี่เดือน
ขี้ดื้อขี้ดื้อออกไหม
อ๋อโอ้
กินนะ
เห็นไปซาใส่ระบดาห่วงยางนะมันดาดป่า
นี่ กินไปแล้ว นี่
อันนี้มาเบิ่ง
เอาเถอะเนาะ แซ่บอยู่ครับเบียว
แซ่บ
อืมแซ่บนะ กินยังก็แซ่บเบิดเนาะพี่น้องเด็กหน่อยนี่
เอา
มาเอาร้อยมาเอาหุ่นมาอีกแล้วคนหนึ่ง เออนั่นแหละพี่น้องไก่ขอขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ชมสุบองสุบอนเนาะ ตอนนี้ไก่ก็สิไปแล้วเด้อ
จะไร
แม่ดูแลน้องๆถ่ายเด้อ อืมไปแล้ว